สวัสดีค่ะ ร้านรถไถรถเกี่ยวมือสองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ร้านโหเฮงแทรคเตอร์สุรินทร์นะคะ ร้านตั้งอยู่ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ลูกค้าเซลล์พลอยวันนี้ค่ะ จะมาอัปเดตรถไถหน้าร้านนะจำหน่ายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนเลย ท่านใดที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก นะคะ แอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทรค่ะลูกค้า เอ็ม ยู นะคะ รุ่น M นะคะ ลูกค้าสามารถวางดาวได้นะ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ค่ะ วางดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้า ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ด้านหน้าผ่านหลังนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจเข้ามาดูได้เลย เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด ค่ะ วางดาวอยู่ที่ สี่หมื่น บาทเท่านั้น ผ่อนนานสูงสุด หก ปีนะ มีรับประกันไปในตัวนานสูงสุด เก้า เดือนค่ะ รถปี หกหก ทุกคันเลยนะคะ ลูกค้า บึกบึนแรงดีนะคะ ลูกค้าดันดี เอ็ม เจ็ดสิบ เลยค่ะ รถปี หกหก สี่ร้อย ชั่วโมงนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ วางดาวอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ด้านหน้าผ่านหลังนะคะ สีเดิมทุกคันเลย ห้าสิบ แรงนะคะ ตัว ดี ที สำหรับคันนี้ปี หกสาม ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ด้านหน้าผ่านพรวนนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนยางล้อหน้าให้ใหม่ สอง เส้นเลย ร้านนะคะ ลูกค้าจัดจำหน่ายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะคะ มีรถให้เลือกให้ชมได้หลายคัน ส่วนมากจะเป็นแต่รถเกรด A นะ ลูกค้ามีแต่รถเกรด A นะคะ การใช้งานหลักร้อยนะคะ แทบทุกคันเลย สนใจเข้ามาดูมาชมก่อนได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ ร้านโหเฮงแทรคเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะ ด้านหลังจะเป็น สี่สิบ แรงทุกคันเลยค่ะ ลูกค้าขาสนใจเข้ามาดูมาชมก่อนได้นะคะ ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนเลยค่ะ เซลล์พลอยนะคะ ลูกค้า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก ร้านโหเฮงแทรคเตอร์ค่ะ